จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของเราที่แนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบวันนี้ทางเราจะจับชุด2ตัวบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสูตรคำนวณชุด2ตัวบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางในงวดวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2563 นี้นะคะ ทางเราขอแนะนำการคำนวณโค้งสุดท้ายสูตร2ตัวบนนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางการคำนวณโค้งสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณ2ตัวบนนะคะขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะเอาหลัก10ครั้งที่2 2ครั้งนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่2นะคะบวก4คงที่แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักแสนนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะคะบวก3บวก1นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณ2ตัวบนนี้ทั้งหมดได้6ชุดนะคะท่านผู้ชมสำหรับการจับชุด2ตัวบนโค้งสุดท้ายของเรานะคะ มี6ชุดนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นแนวทางการคำนวณโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะ หลัก10ครั้งที่2นะคะท่านผู้ชม2ครั้ง6คูณ2 12นะคะ12บวก4 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก4คงที่นะคะได้10ได้เลข0นะคะ สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลข2 2บวก4ได้6 6บวก4ได้10 10ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก3นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก404สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข6และเลข0และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข0เลข3และเลข4 <coughs> ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับน้ำลายนะคะขออภัยนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข6และเลข0และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข0เลข3และเลข4ผลรางวัลนะคะได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ404เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะ ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ2ตัวบนออก04 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะ ชุดข้างบนนะคะหลัก10ครั้งที่2 2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก8 26 26ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก4นะคะได้10ได้เลข0และชุดข้างล่างนะคะหลักแสนเลข5 5บวก8 13 13บวก8 21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก3ได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก661สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข6และเลข0และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลข1เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ661เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสูตรคำนวณ2ตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ2ตัวบนออก61จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลัก10ครั้งที่2 2ครั้ง4คูณ2ได้8 8บวก1นะคะได้9ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก4นะคะได้13ได้เลขเด่น3สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลข9 9บวก1ได้10 10บวก1นะคะ11 11ได้เลขเด่น1 1บวก3นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก994สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นชุด2ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข9และเลข3และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข1เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน994เพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ2ตัวบนออก94จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลัก10ครั้งที่2 2ครั้ง7คูณ2 14 14บวก6 20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก4คงที่ก็ได้4นะคะ สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนเลข1 1บวก6ได้7 7บวก6 13 13ได้เลขเด่น3 3บวก3นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก303สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่น2ตัวบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลข0และเลข4และชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลข3เลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ303เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรจับชุด2ตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ2ตัวบนออกมาแล้ว03นะคะ สำหรับ03ในงวดนี้คืองวดวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2563นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายสูตรคำนวณ2ตัวบนนะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ชุดข้างบนนะคะหลัก10ครั้งที่2 2ครั้ง2คูณ2นะคะได้4 4บวก8นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก4คงที่ได้6นะคะ สำหรับชุดข้างล่างหลักแสนนะคะเลข2 2บวก8ได้10 10บวก8 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก3ได้11ได้เลข1 1บวก1นะคะได้2สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้โค้งสุดท้ายชุด2ตัวบนนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลข2และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข8เลข1และเลข2นะคะท่านผู้ชมสำหรับการจับชุด2ตัวบน ในสูตรคำนวณในวันนี้นะคะท่านผู้ชมการจับชุดทั้งหมดได้6ชุดนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ได้นะคะ28 21 22 68 61 62นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรโค้งสุดท้าย2ตัวบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้ว ชุดข้างบนได้เลข2และเลข6และชุดข้างล่างคำนวณได้เลข8เลข1และเลข2นะคะ สำหรับการจับชุดทั้งหมดได้6ชุดนะคะท่านผู้ชมได้28 21 22 68 61 62นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ